สบายดีพี่น้อง มา มากินมะม่วงนำกันเด้อ เอฟ ซี หมดทุกผู้ทุกคน มะม่วงก็มาแต่เฮือนสาวมนเด้อพี่น้องในสุกแล้วแมวนามานี่หวานหวาน กินโดยความหวาน กินของหวานจะได้หวานเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ มากินนำกันเด้อ คลิปนี้กะ แม่หมอนอยากเอามาขอเว้าน้อยนึงอยากเว้าเลยเนาะพี่น้องคันบ่เว้าก็บ่ได้เนาะ <laughs> บ่ได้ได้ เพราะว่าแม่หมอนเสียหาย ครอบครัวแม่หมอนเสียหาย แม่หมอนก็สิเว้าเนาะ เว้าถึงบ่าวลาว ส่องบ่าวลาวผู้หนึ่งแล้วก็ส่องสาวลาวอีกผู้หนึ่งเนาะ ที่ออกมาเว้าใส่หายป้ายสี บ่ฮู้ว่าเพิ่น คนผู้นี้น่ะบ่ฮู้จักหยังเจ้าฮู้บ่ว่า ครอบครัวข่อยเป็นแบบใด ฮะ สิผากถึงเด้อ เป็นหยังจังจังเฮ็ดแบบนี้ เจ้าน่ะตกบันไดค่อยโจรนะเด้อหล่าเด้อหำเด้อ แม่มอนสิบอก เขาจ้างเจ้าหลายปานใดเจ้าออกมาเว้าหะฮะ ฮู้ดีละบ่ครอบครัวข่อยแบบใด ที่เจ้าเอาเสียงข่อยออกนั่นมันคลิปตั้งแต่สี่ปีห้าปีหลังแต่แม่ลูกเธอข่อยผิดกันพูน มันจบไปแล้วอันนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้เธอข่อยคืนดีกันแล้วกับลูกกับเต้านะเข้าใจดีกันเบิดเลย อยู่ร่วมกันสามัคคีปรองดองกันเลยเดี๋ยวนี้ เจ้าบ่ฮู้เลยเจ้าจะมาเว้า เขาเอาเสียงอิหยังออกค่ะอามาออกให้ฟังข่อยฟังคลิปเจ้านะเมื่อคืนนี่นะข่อยฟังนะเมื่อคืนนี่นะ โอ้วะ เอาคลิปแต่สี่ปีห้าปีออกมาเนาะวะ แต่การสิเว้าเนาะเรื่องเงินบริจาคที่เจ้าเว้ามานั่น บ่ได้เกี่ยวกับ ลูกข่อยเด้อ แล้วบ่ได้เกี่ยวกับข่อยเด้อ เรื่องบริจาคพูนกับอ่อนน้อยข่อยเด้อเป็นหักเงินบริจาค เจ้าจะมาเอาโทษเอาหนีอย่ามาเอาหยังหาเรื่องใส่ให้เว้าได้เงินบริจาคไปออกรถป้ายแดงสัญญาสีโอ้ยเจ้าบ่ฮู้เลยล่ะเอ้ยหำเอ้ย รถหันเอาออกมาโกนร้านข่อยไปโรงพยาบาล รถตู้ป้ายแดงนะ เราจะเว้าแนวนั้น มันโมเมน บ่ฮู้จักแล้วเว้าไปทั่วทีเนาะเจ้าหั่นเนาะ และบริจาคผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาซอยอ้นน้อยนะ ก็คือเอาเงินให้ลาวเอาเงินให้แม่จี้เอาเงินให้น้องสาวข่อย นางจี้นะแม่จี้นะคือน้องสาวข่อยคิงคิงแหละ นางอ้นนะก็คือร้านข่อยคิงคิงแหละเด้อหำเด้อ ป้าสิบอกเด้อบ่ได้เกี่ยวกับป้าบ่ได้เกี่ยวกับครอบครัวป้าเด้อ เออบ่ได้เกี่ยวกับครอบครัวแม่หมอนเด้อสิบอกให้เจ้าว่าเจ้าเอาเงินนั่นป้าเป็นคนหับอืม ป้าเด็กเป็นคนหับว่าซะข่อยฟังจนจบเลยคลิปเจ้าเมื่อคืนนี่ก็ฟังโอ้แนวนี้ก็หาเว้าไปเนาะ เจ้าเห็นอย่าบ่เฮียมังกรเพิ่นเอาเงินมาบริจาคเพิ่นใจดีเอาเงินมาให้อ้นนะมาให้แม่จี้นะให้แม่ของเด็กนะ ข่อยก็ไปนอนเผาสองคืน อยู่โรงพยาบาลนะ แต่เผาลานนะสองคืนไปอยู่น้ำลูกน้ำหลานน้ำนองน้ำนงนะ เจ้าจะหาเรื่องเว้า บ่มีเงินหุ้นส่วนกันแบ่งส่วนกันนะมันโมแมนเด้อ อย่าเข้าใจผิดเจ้าน่ะพังเจ้าน่ะเป็นมือที่สองที่สามเสือคนเนาะ เจ้าตกบันไดค่อยโจรแล้วเจ้านะ นำห้อยโจรแล้วเหยียบห้อยโจรแล้วเจ้านะหำเอ้ย แม่มอนสิบอกเด้อ ก็มีอีกนางหนึ่งอีกนะชาวลาวอีกช่องหนึ่งนะ อันนี้ก็แม่มอนก็หู้แล้วไปอยู่ใส่เหตุงานอยู่ใส่ ระวังนะ เดี๋ยวไปถึงที่ อยู่ขอนแก่นบ่แม่นบ่ ไปเฮ็ดงานอยู่ขอนแก่นบ่แม่นบ่อีหล่ะ หึ นางอันนี้ก็ตกบันไดค่อยโจรคือกัน เหยียบห้อยโจรคือกันนางอันนี้ก็ได้บ่ฮู้หยัง เขาให้ออกมาเว้าแล้วก็ออกมาเว้า แต่อยากหัวเนาะ ซึ่งเจ้าก็สร้างเป็นเนาะ เฮ็ดคลิปของเฮาไปโมโมแม่ทั้งทั้งที่เจ้าบ่ฮู้ที่ไปที่มาแบบใดนะ บ่ควรที่ออกมาเว้า นะ ครอบครัวเจ้าข่อยนะมันดังดังแล้ว ดังอีหลี ดังทั่วโลก ดังมาหลายปีแล้ว เดี๋ยวนี้ยิ่งดังขึ้นยิ่งดังขึ้นเดี๋ยวนี้ เนี่ยบ่มีก็หาใส่ บ่ได้ย่านดอกที่ว่าหน่วยงานนั่นหน่วยงานนี่จะมาตรวจมายังน่ะมาโลด หลักฐานมีเพียบ รถนี่ได้มาแบบใด นี่มัน พุ่น เรื่องบริจาคผมไปถามนางอ้นพุ่นเด้ออ้นน้อยเด้อ เรื่องเงินเรื่องทองน่ะ ทางนี้บ่เกี่ยวเด้อ ครอบครัวเจ้าข่อยบ่เกี่ยว บ่จัก ที่แม่มอนไปเผาไปหยังก็ เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังกินเองก็เงินแม่มอนจกเอง บ่ได้เงินนางอ้นเด้ ซื้อของกินมานั่งกินให้เห็นนี่ให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นนี่ก็ได้ เอฟ ซี อาจจะเห็นเนาะที่คลิปแม่มอนกินข้าวอยู่โรงบอกโรงพยาบาลกินกับนางน้อมกินหยังแม่มอนจกเงินเองเด้อ นางอ้นบ่ได้ซื้อให้แม่มอนกินเด้อ บ่มีเงินนี่ยังจักกีบจักบาท จะเอาโอนเจ้าสิกินหยังป้าเอาไปซื้อมาถ่ายคลิปบ่มีเด้อ เงินแม่มอนเองจกเองนะที่ซื้อของกินมาถ่ายคลิปกับสาวน้อมน่ะนี่นี่บอกให้ฮู้ อย่าไปมโนว่าเงินบริจาคบริจาคมาเลี้ยงกันมาสร้างสรรค์กันกินอย่างหรูหรา อืมมันบ่แม่นเด้อขอโทษหลายๆอืม อืม
อืม
บ่จักก็อย่าเว้า บ่ฮู้ก็อย่าเว้า
คน คนเฮามันก็ต้องมีช่วงปาร์ตี้กันมันก็ธรรมดาครอบครัวเนาะ
อืม อืม
เออ
เอออยากปาร์ตี้ก็ปาร์ตี้ได้ บ่ให้แต่บ่แม่นเงินบริจาคเด้อล่ะ
มันมันเป็นเงินไผ่
บ่เอาเงินไผได้ปาร์ตี้
มันเงินเจ้าของเอง
อืม เงินตัวเองอยากปาร์ตี้ก็ได้
อืม เออ
บ่ได้เอาเงินไผได้
กับเงินผู้ใหญ่ใจดีอันนี้ก็ก็ว่าอยู่เงินผู้ใหญ่ใจดีให้มาไปกินหันกินนี่มันบ่แม่นเงินบริจาคอันนี้
อืม อืม
เออ เอฟ ซี เพิ่นอยากให้เฮ็ดคอนเทนต์ไปกินร้านตรงนั้นหน่อยร้านตรงนี้หน่อย
อืม
เพิ่นก็พากให้สองพันสามพันไปกินกันกับครอบครัวมันก็เป็นเรื่องปกติอันนี้นะ
อืม อืม
มันไม่ใช่ว่าเงินบริจาค มันเป็นเงินให้ด้วยใจ
อืม
ให้ด้วยความเสน่หาให้อยากให้เพิ่นเพิ่นอยากให้เห็นเฮาอยากให้เห็นเฮาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเดี๋ยวข่อยหุงข้าวก่อนพ่อแล้วไปถ่าข่อยนานบ้านหุงข้าวไปถ่าก่อน
แม่น บ่จักหยังล่ะอย่าเว้า
ไม่ใช่จะมาบริจาคแบกเอาหลานมามาบริจาคโพสต์ลงยังสั่นโลกลงจังสี่กับไป
อืม
กับผู้ใดโพสต์ลงกับปูน ก็ไปยุ่งกับผู้นั้นอย่ามายุ่งกับครอบครัวคอย
อืม ผู้ใดเปิดบัญชีบริจาคกับพุ่นไปเว้าใส่ผู้นั้นพุ่น
เออ แมน
คนใดจะเปิดบัญชีบริจาคน่ะ อืมไปหาผู้นั้น
บริจาคกันย้อน เอฟซี
อืม
เพิ่นก็ให้ด้วยใจเบิดกว่าเขาอยากซอยชีวิตเด็กน้อยคนหนึ่ง เออ เขาอยากซอยเด็กน้อยทุกเจ้ามีจิตใจเป็นคนอยู่บ่อยเด็กน้อยเขาตายนั่น เออ
ที่เขาเฮ็ดบริจาคก็ย้อนเขาบ่มี
อืม
อืมเอาแต่จิตใจเมตตา เอฟ ซี เมตตาสงสาร
เขาก็บ่ได้เขาก็บ่ได้บังคับว่าบริจาคซอยเด้อเขาก็บ่ได้ว่าแบบนั้น
อืมอืม อืม อืมเขาก็บ่ได้บังคับอืม
เขามีแต่ว่า ผู้ใดหักอ่าผู้ใดสงสารน้องใบบุญ
อืม
หักน้องใบบุญถ้าอยากซอยเหลือค่าใช้จ่ายความหมายนั่น
อืม
มันไม่ใช่ว่าเป็นการบริจาคโดยตรง เออก็ดูในหัวข้อเขาเขียนไว้ให้อ่ะ
เนาะ
เขาก็บริเจาะจงเนาะ
อืมไปอิงตามแบบจิตใจเนาะศรัทธา
เออ จะศรัทธาก็คือไปวัดนั่นแหละ
อืมสงสารอืมสงสงสาร
มี มีห้าบาทก็เฮ็ดห้าบาทมีเศร้าบาทก็เฮ็ดเศร้าบาทมีพันก็เฮ็ดพันคือการกระทำบุญนั่นแหละ
อืม อืม อืม
นี่คือการทำบุญให้กับเด็กเด็กน้อยคนหนึ่งเพื่อจะมีชีวิตอยู่รอดเข้าใจไหมคะ
อืม
เออ ไม่ใช่ว่าพวกคุณจะเอามาพูดส่วนเงินเหลือไม่เหลือจากการรักษามันก็สุดแล้วแต่ผู้ใหญ่ใจดีเขาจะให้อันนั้นน่ะ
อืม อืม
ถ้าผู้ใหญ่ใจดีเขาบอกว่าเออเงินเหลือก็เก็บไว้เลี้ยงน้องต่อมันก็เรื่องของเพิ่นอ่ะนะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกไปบริจาคตรงนั้นต่อบริจาคตรงนี้ต่อมันไม่เกี่ยว
อืม อืม แม่น
เออเพราะคนที่เขาให้เขาก็พูดไปแล้ว
คือ ก็คือกันกับเฮียเพิ่นเว้าแหละเฮียเพิ่นเว้าอันนี้เป็นเงินของผมแหละว่ะให้หรือไม่ให้ก็
มันไม่เกี่ยว ใช่ อ่า
สิทธิ์ของผมแหละว่ะอืม
คิดของผมเพราะผมเป็นคนให้เงินอ่าก็แม่นความเล่าอ่ะนี่
อืม แม่นก็แม่นความลาว เบิ่งนะแม่คลิปหาชุมเจ้าเบิ่งคลิปแล้วแม่
อืม
แล้วออกเว้าอยู่โรงพยาบาลน่ะ
อืม
บ่ได้เบิ่งคลิปบ่
อันหน้าซ้ายอันซ้ายไฟนี่อยู่ใส่
อืม
ซ้ายหมองหุงเขา
จะเว้ามโนไปซะ
หาซ้ายหมองหุงเขาหุงเขา
หาเรื่องเว้า
ฮะ
หม้อหุงข้าวก็ถอดเอาหม้อนี่แหละซ้ายนี่แหละ
คนเฮานะเบิ่งกันนะไปศึกษาเบิ่งเขาหลายๆปีก่อน ไม่ใช่เห็นข่าวแล้วจะตามข่าวอ่ะคือข่าวนะก็เขียนโอเวอร์ใส่ไล่เกินไป
อืม อืม
ข่าวนะคะมันบ่แม่นเลยแหละความจริงนะเอาเรื่องเก่าเรื่องตั้งแต่ทะเลาะกันเราด่ากับ เอฟ ซี เราด่ากับแม่ จะมาเชื่อมโยงกับการมีบ้านมีรถบ้าหรือเปล่า
อืม มาเสื่อมโยงใส่กันจนเมิดทุกคิดทุกกีโพดจะเป็นว่าแสดงละครคักเนาะผู้เฮ็ดนี่ก็ได้มาให้คนอื่นเว้านำให้คนอื่นออกมาเว้าให้ป้าตุ๊ก
เออ
มาเว้าคายหน้าคายตา
มันเกินไปเขียนข่าวนะก็เกินไป
โพด เบิ่งข่าวแล้วกับเฮ้ย
อ่า
ที่เว้าออกมานี่มีแต่เรื่องเก่าๆแต่สามสี่ปีหลังทั้งนั้น
เออห้าปีแล้วเรื่องนี้ฮะ
อืม ห้าปีแล้ว
พวกพวกคุณจะมาขุดคุยอะไรตอนนี้
อืม
อ่ามันเรื่องห้าปีมันควรจบแล้ว
ครอบครัวเจ้าข่อยถูกต้องกันแล้วแม่ลูกเจ้าข่อยนะเจ้าจะเอายังอีก
เออ
ฮะ
ออกมาเขียนสื่อเขียนข่าวมาว่าไม่มีใครด่าเด็กดอก
อืม
เออไม่มีใครบูลลี่เด็กไม่มีหรอคะ คุณก็ไปดูสิ
อืม
คุณเห็นหรือยัง เต็มอยู่หน้าเพจแต่ละเพจนะ บูลลี่หน้าตาลูกฉันเป็นลิงกังลิงเกิง
อืม
ด่าแม่ฉันเป็นอิกะหรี่อย่างฉันจังนี่ อ่าพวกคุณนะควรศึกษาก่อน
ทั้งๆที่ข่อยบ่ได้เฮ็ดอีหยังเขาก็บ่จักเขามาด่าเขาซ้ำปิ
อืม
อีนั่นอีนี่อืม
พ่อฉันตายก็ขุดเอามาด่า อ่า สติฉันมีพอนะ
บ่จักก็อย่าเว้านะของนั่นนี่นะ ตัวเองบ่ฮู้ ครอบครัวเพิ่นดีพอแล้วอย่าเว้าเศร้าซะ
อืม
อืม แล้วก็ให้เจ้าอัน เฮ็ดคลิปออกมาขอโทษเด้อคันสิขอโทษเด้อ
อืมถ้าบ่ขอถ้าบ่ขอโทษกะข่อยก็สิได้เดินทางไปเฮือนพ่อเฮือนแม่เจ้า
บ่าวลาวเด้อ อืม อืม อืมต้องเฮ็ดคลิปออกมาขอโทษให้โลกโซเชียลฮู้ว่าเจ้าเป็น
อืม เฮือนเจ้าอยู่ปากเซ
นั่นผิด
เพราะว่าพี่น้องข่อยอยู่ปากเซก็มีบ่อึด
อืม อืม สิมาเม่นใส่ว่าโอ้ขอโทษสิแล้วลบคลิปออกนะบ่เอาอะนะโนโนบ่เอาอะนะ
อืม อัน อันชุมเจ้าเห็นหมู่ข่อยถ่ายคลิปกันแค่นี้ครอบครัวหมู่ข่อยมันบ่ได้แค่นี้เด้อจ้า
อืม
เออครอบครัวหมู่ข่อยนะ
ฮู้มาแล้วเพื่อนเจ้าจะปากเซ่ก็ฮู้มาแล้วเพราะว่าพี่น้องข่อยมีทั้งนั้น
อืม
สืบมาแล้วหมู่บ้านนี่ฮู้จักหมดแล้ว
อย่าคิดว่าครอบครัวข่อยมีแค่เห็นแค่ใน YouTube
เจ้าเฮ็ดงานหยังอยู่กรุงเทพก็ฮู้จักหมดแล้ว
อืม
กับนางสาวลาวหรือคือกันเฮ็ดงานหยังก็ฮู้จักหมดแล้ว
อืม อย่าคิดว่าครอบครัวข่อยมีกันอยู่แค่นี้
เดี๋ยวไปถึงที่ขอนแก่นมันบ่ไกลจากมุกดาหารขอนแก่นบ่ไกลอันนี้
แมนมันไม่ได้ไกลเลย
อืมเดี๋ยวไปหา
ปากเซก็ไม่ไกลเลยจ้ะ อืม
ยิบปากไว้ดีๆนะ
อืม เก็บเงินนั่นไว้ดีๆเออ
ฝากถึง นางสาวลาวเด้อ อืม
เก็บเงินไว้นะ
เอา แค่นี้แหละพี่น้องไม่ม้อนควรบ่พ่อมกบ่พอใจเว้า
เห็นคนอื่นคึกขนองอย่าคึกขนองตามนะ
อืม
กฎหมายนะ
ดัง
สิบอกให้
แมนคนเฮาเห็นยังไม่มีหลักฐานหมดทุกสิ่งทุกอย่างตำรวจเพิ่นสิจับคนนั้นเพิ่นบ่ได้โง่ดอกเพิ่นต้องมีหลักฐานผิดแท้เพิ่นยังจับ
อืม อืม แมน แมน
สิบอกให้
อย่ามาพากันมาพูดใส่ร้ายใส่ไฟแบบนี้
เออ อย่ามโนไป
โอเคละ
เอาคลิปนี้กาลาเด้อพี่น้องบาย
อืม